สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้ฝนยังกระจายตัวเกือบทั่วไปอีก1วันนะคะ ส่วนวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ 19 ถึง 21 สิงหาคม บ้านเราจะมีฝนลดลงค่ะ แต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมค่ะ จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ ประเทศลาว และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ หลังจากนั้นค่ะในช่วงวันที่ 22 และ 23 สิงหาคม บ้านเราก็จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมค่ะ จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบนนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ มาดูคลื่นลมกันต่อเลยนะคะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนคลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ดังนั้นค่ะต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะ